อบนำกันแล้วเด้อค่ะ <laughs> เตรียมเมียนเฮือนเมือนซ่าน เตรียมพื้นที่ไว้ให้ผู้ใดอีกเนาะว่าแม่นเขาสิมีงานอีกบ่เนาะ
คุณเทพพร แซ่บเด้อตำบักแตงแม่หั่นน่ะ
โอ้
มาเด้อแม่
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าด้วยนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนำเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็มาพบกับน้องกาลอีกแล้วนะคะ อยู่บ้านแล้วค่ะทุกคน ใครเสียแต่เมื่อคืนนี้ พอพระในอาบน้ำเด้อ พระในอาบน้ำเมื่อเช้าเด้อแต่ว่าเมื่อคืนนี่อาบน้ำแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็มาทำกาแฟนะคะ วันนี้น้องกาลสิไปปัจฉิมเพื่อนๆที่โรงเรียนเก่าน้องกาลด้วยนะคะ แล้วก็ ไปเบิ่งกันค่ะว่า one day มื้อนี้ของน้องกาลสิได้เฮ็ดอีหยังแน่นะคะ อันนี้พ่อเทพพรนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ลูกก็มาแล้วบ้านมาอยู่บ้านแล้วมันนั่นเนาะ เจ้านั่นก็บุญบ้านเฮาเนาะ
เออมาบ้านโดยเฉพาะมาเล่นบุญ
เจ้านั่นก็บุญบ้านเฮาเด้อมีฮอดหมอลำเด้อ
หมอลำใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออพากันมาเบิ่งเด้อ
โอ้ย กาแฟดำ
กำลังสิเฮ็ดรอบเด้อ เฮ็ดรอบไปสอยดาวน้ำเพิ่นพี่น้อง พี่กองอยู่พี่ เฮ็ดรอบไปสอยดาวน้ำเพิ่นนะ นี่ ได้ละ หลังละ20 บาทเด้อพี่น้องเอ้ยเอ็ดรอบไปสอยดาวน้ำเพิ่นว่าจะไปซอยเพิ่นจัก10หลัง
ตื้อเมื่อกี้ให้พ่อเทพม่านถ่ายวิดีโอให้เนาะ
ปีนบ่
พ่อเทพปีนเนาะ อันนี้เฮ็ดรอบบ่คะนี่คะ
เอ็ดรอบเด้อ มาอันสอยดาวเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาเอิ้นว่างามบ่นี่ซ้ำนี่บ่งามแต่หมานบ่
บ่งามแต่หมาน
โอ้
บ้านนี้อันมาสอยเอาเพราะว่าอันเอ็ดไปซอยวัดเพิ่น
อ๋อได้เฮ็ดได้จักหลังแล้วนี่
เอ็ด10หลังไม่นั่งพอซอยเพิ่น10หลัง
ปาด
โอ้หลังละ100ผู้เด้อแต่ว่าเฮาเอ็ดไปใส่สอยดาวซื่อๆ
อ๋ อ
เออ
อันนี้ barber ตอนนี้นะ
อันนี้มาเบอร์มองตัดผม
โอ้ยใหญ่มาพี่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะมองตัดผม อันนี้
แต่ว่าน้องการลงทุน
เฮ็ดอิหยังนี่
อะไรเหรอ
ให้แท้
อ๋อปิ้งไก่ปิ้งไก่
ปิ้งใจไหม ปิ้งใจไหม
เออเออ ปิ้งไก่บ้านปิ้งไก่กินง่ายก็ตำบักหุ่งจ้า
ไก่แต่เมื่อคืนนี่
แนวใด
แนวใด
แนวใด อยากแค่ก็ไปเอาแม่น้ำส้มเจ้าอยากน้ำส้มเจ้าก็ไปเปิดเอา ก็นั่ง เออไปเปิดเอา
ไปเอาแม่น้ำส้มก็ไปเอาแม่
น้ำส้มขวดใหญ่เจ้าเคยกินไหมเห็นบอกว่าอีจอยเนี่ยบัด
บ่งามแต่หมาน
บ่งามแต่หมาน อุ๊ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ดอกไม้น้องการปลูกไว้ตั้งแต่โดนคักแล้วอะ ตั้งแต่เหิง ว่ามันออกดอกเฉยไหม นี่อันนี้น่ะ มันออกดอกแล้วนะคะฮอนก็ฮอนก็ออกดอกให้น้องการเฉยเอามันเหน็บไป โอ้นี่เดี๋ยวรอเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ10หลัง หอมน้องการสู่ชีวิตอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่กระรอบ ไปเบิ่งแมทธิวกัน เจอเจอเจอ
เออไปเฮ็ดธุระเจ้าโลด
สบายดีพี่น้อง
ว่าไปว่าไปสิง่ายข้อออกมาไปแม่ละ
สบายดีไหม
สบายดีไหม
เกี่ยวข้อออกไปพุ่น
โอ้สบายสบาย
เจ้า มันสบาย
How did you sleep?
โอ้
หลับดีบ่
ลาปีบอ
หลับดี <laughs> ร้อนไหม
นิด หน่อย
Sleep without the aircon.
No, it wasn't bad. It was
It's good.
ผมชอบ อืม อืม
นี่ มาค่ะทุกคน อีแม่ขายเสือพร้อมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว เพิ่งมีคนมาออเดอร์
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเราจะ เลือกสั่ง เอ้ย เลือกแล้วก็เอาไปให้เข้าเจ้า
เอาสีกรมสีดำสีเทาแล้ว อัน
ผูกให้แน่ เลือกเลย ทำกาแฟเฮ็ดกาแฟ
นี่ละมั้ง เลือกให้ลูกค้าจัก
เป็นเสื้อกางเกงบ่คือจั่งใด
หกตัวเอาแต่กางเกงเพิ่นว่า
ได้กางเกงบ่ Just only pants.
จ้าเอาแต่กางเกง ใส่ได้
อุ้ยบ่เอาตัวนี้บ่เอาคือเอาบ่
มันสิบ่ใส่ได้อยู่ติเพิ่นก็บ่ผู้ใหญ่เด้ล่ะ
แม่นบ่ เออได้
หกโตแม่ดิ
หกโตหลายเด้กางเกงเขาสิพ่อเพิ่นบ่นี่ อุ้ยน่าฮัก ตัวเท่าใดนี่คะ
ตัวละ35จ้า
ตัวละ35สามตัว100
สามตัวก็100นะคะเสื้อผ้ามือสองสภาพดีจ้า
อุ้ยดีอีหลี ใส่เบิ่ง อุ้ยดี
มือสองสภาพดีใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใส่เหล่นใส่หยังได้เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เหรียญก็ได้เด้อ
เมียนิ่มขาย ใส่สิหมดแล้วเด้อจ้า
โอ้ยอันนี้ขายุ่มพร้อมโอ้ยดีว่า
ขายดีมากกี่ตัวแล้วสาม
สามแล้วค่ะ
ขายดีมากๆเลยจ้า โอ้ยเนาะฮะ ออเดอร์มาแตะเซกานี่เป็นหยังคือให้เลือกให้จังซี่เนาะ
อ๋อ อ๋อเธอมาแต่เซกา
ออเดอร์มาแตะเซกาพุ่นเด้อเอาหกตัวเด้อนะเพิ่นว่าหั่นน่ะ ให้หน้าเลือกโลดเนาะเพิ่นเราเลือกบ่เป็นแล้วว่าซั่น เอ้าเลือกให้ก็เลือกตัว
นี่เด้ตัวนี้เด้แม่เบิ่งไปนี่
อันนี้สาม
โอ้มันก็มีแต่สีเทาโพดเนาะ
สี
เอาให้เพิ่นก็เลย
่ เอาสีดำสีกรม
มันเสือสีเขียวเพิ่นก็บ่มักนี่ล่ะติ <laughs> โอ้ยงามสวย
ตัวนี้ได้ไหม ใส่ได้นะขายดีขายดีดีพี่น้องเลย
ขายดีว่าซั่นเพิ่นว่า
เพราะว่า อันทางบ้าน
แม่เอาฟางลงบ่
ฟางบ่
อืม ไปทำหน้าที่ขาย ซื้อฟาง
อาจจะเบิ่งถุงเบิ่งอย่างอ๋อ
ฟางบ่ กินเลย
ตื้อแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราสิมากินข้าวก่อนแล้วเราก็สิขึ้นไปโรงเรียนนะคะ
กินข้าว
อันนี้พอเขาไปถามมาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปเอ็ดอย่างโรงเรียน
<laughs> ไปปัดสิหมู่
โอ้ปัดซิม
โอ้ยได้หยังกินแน่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ปิ้งไก่ลาบไก่ทอดไข่ตำบักแตง
ตำบักแตง ปิ้งกระบา ข้าวใส่เป็ดเด้อ
ตำบักแตงก็มีเด้อ
เป็นกาแฟแก้วที่สองค่ะพวกเรากินกาแฟวันละ3แก้วนะคะทุกคน ห้ามื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนปานใดเดี๋ยวกะถ้าเบิ่งก่อนว่าช่วงบ่ายๆมันสิเป็นจั่งใด
แม่นมันอาจสิแดดคักกว่านี้
แต่ ว่ามื้อวานนี้ฮ้อนแบบฮ้อนอีหลี
เอาซ่อนแม่
เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันค่ะทุกคน
มาเด้อ
คลิปหน้าให้ หมดนั่นให้เฮากินติม
หมู่ใด
หมูซีอ่ะ
หมู่สี่
<laughs>
หมู่สี่
โอ้ทิบแดงคือกัน
หมู่สาม
คุณเทพพร แซ่บเด้อตำบักแตงแม่หั่นน่ะ
โอ้
มาเด้อแม่
เอาน้ำห่อนติฮะ
โอ้ย แท้เดตอนนี้เรากันกลับมาจากปัดฉิมเพื่อนๆแล้วนะคะทุกคนบอได้ถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะยินดีกับเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้ก็อยู่ร้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไป ตอนนี้เดี๋ยวสิพายางไปเบิงเพื่อนข้างหลังร้านนี้นะคะว่าอีพ่ออีแม่เพิ่นพากันเฮ็ดอิหยัง คือจังได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิ เตรียมเมียนเฮือนม่วนซ่าน เตรียมพื้นที่ไว้ให้ผู้ใดอีกเนาะว่าเป็นถ้าสิมีงานอีกบ่เนาะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ
ผมนี่
โอ้ ขายของ
ผมว่ากันเล่นๆเนาะ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะผมห้ามรถขายของเจ้าอื่นเข้ามาเลย ขายเฉพาะในหมู่บ้าน
อันนี้แม่นินนะคะ เริ่มทำความสะอาดแล
สะอาดบ้านทำความสะอาดบ้าน
้ว แม่นหยังสันเนี่ยแม่นหยังสันเนี่ยคือมาอยู่เนี่ยฮะ
มักขึ้นก็มาอยู่
แม่นหยังสันเนี่ยฮะ
เห็นมันมักขึ้น
ฮะ
ยังหรอกกูค่ะ
คือวันเมียนเฮียนไปถ่ายให้แขกว่ะ
เนี่ยมันฝาให้แก
ผู้ใดเนาะ
เป็นงานอีกเด้
สิเป็นงานอีกแล้วเด้ติ
เป็นงานอีกแล้ว ที่มีการจัดงานเกิดขึ้นอีกแล้ว
แม่ปลูกอีหยังคะเนี่ย
บักพริกกับเบี้ยกะเพรา ปลูกขึ้นไว้ ฉุกเฉินก็ได้มา
ต้นบักเอิกอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เกิดกระโดดโดด
ให้แม่เฝ้าร้านเด้อ
ต้นเกิดก็ว่า พอกระเป๋าตัว
ไปเบิ่งข้างในก่อน โอ้ยเมียนเงียนไปสาไทยแขก ว่าสิย้ายครัวมาไว้พี่เนาะไว้แนวเฮ็ดกินมันจังกว้าง
มันเย็นดีเด้
เย็นดี
เริ่มใหม่เอา ไม่แต่ยังสีเมาแขนขาแขนตะขามาไว้ที่
เออนอนก็ว่าสิเอาเครื่องซักผ้ามาไว้พี่ล่ะ เฮ้ยเด็กน้อยนี่แม่ เฮ้ยเด็กน้อยนี่แม่ เด็กน้อยนี่แม่
มันก็ตื่นเต้นเด้อว่าเฮามาเฮ็ดอีหยัง
เด็กน้อยแม่แบบว่าจะร้องอ่ะเด็กน้อยนี่แม่ เด็กน้อยนี่แม่
นี่
เด็กน้อยนี่แม่ เด็กน้อยนี่แม่
มันหน่วยยางก็เครียดกัน
เอาน้ำโคกอยู่ใส่คือเอาน้ำโคกมาให้เพิ่นกิน
ตั้งอยู่รถพ่วง
โอ้ เพิ่นกินเดี๋ยวเสิร์ฟกันกินบ่ เขาสิมาเสิร์ฟน้ำโคกกันค่ะทุกคน มาเสิร์ฟน้ำกันค่ะ นี่น้ำแข็ง เอามันขึ้นไปสิอันนี้
เว้นเขาจะแจบแล้วนั่ง
เฮ็ดรอบนะคะ
แจบ เออปลาต้องออกก็ได้
มื้ออื่นไปยามรอบนะฮะ
ไปแล้วเนาะ เฮ็ดบ่งาม แต่ว่าหมานแม่นบ่
บ่งามแต่มา
เออ
มือมันมัดกันเอาเองแล้ว
เอาพี่เป็นจังซั่น เอาสอดไปจังซี่แหม เออ
เฮ้ยบ่เดี๋ยวหันเฮ็ดเองนะนี่
เออ อืม บ่เด้ เขาบ่ได้จังซี่นี่แหม่นี่แหม่ แหม่จังซี่
บ่เห็นมือพอมันบัง
นี่นี่นี่ ไปจังซี่ดึงมาพี่
เออมา
นี่
เออมามามา
แล้วก็ซอยเขานี่ก็ดึงไปพี่
โอเคโอเค จอย ไปนี้มานี่
ชั่วโมงหนึ่งแล้วบ่หั่น
แข็งแรงแค่ไหน นะ ว่าไหนไปเบิ่งคนอันเฮ็ดเวียกทำความสะอาดอยู่พุ่นอยู่ เอ้า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงตอนนี้เรามาถึง ขั้นตอนที่เรา มาเฮ็ดรอบน้ำกันแล้วเด้อค่ะ <laughs> อาจารย์กับวิดีโอ เขาบอกว่าเขาเป็นคนอีสานนะคะ
Oh,
อีสานนะคะ
Isa man. This is how we catch fish in Isan.
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้วค่ะทำงานเฮ็ด
Yeah.
อันนี้เขาไปสอยดาว ไปสอยดาว ไปสอยดาว บุญกาซิฮอดนะคะ Wow, you did a good job. I'm serious. It's better than me.
ครับ
สวยอ่ะ
ครับ
โอ้
<laughs> See?
Oh yeah.
Oh!
เอาสวยเด้
And
เด้เพิ่นเฮ็ดงามกว่ามึง
<laughs> Can't say why Matthew do better than you.
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม นี่ไล่
It's more beautiful.
เล่าเฮ็ดเป็นแหม
It's more pretty. It's better than me.
เอาอีหลีมึงดูหั่นดิเด้มึง
บอกว่าเฮ็ดงามกว่าของน้องกา
เด้มึงดูหั่นน่ะ การเก็บรายละเอียดเล่า
Yeah. <laughs> Look at mine.
แมท โอ้
Okay.
นี่นี่นี่
Oh. <laughs>
<laughs> That's me. That's mine.
นี่นี่อันนี้ เห็นบ่นี่
I'll make it.
โอ้ต่างกันต่างกันเด้ออันนี้ของน้องการ แต่ว่าอันนี้ของแมทนี่งาม สีเลย งามงามมานี่ สอยดาวการกุศล
ซอยกันทำมาหากิน <laughs> เฮ็ดรอบไปสอยดาวเด้อ โอ้ โฟกัสที่กระเบื้องนะคะทุกคน โอ้เมินเด้อนี่เด้อ
ไปนี่มันบ่มีของงามข่อยมีของงามข่อยเฮ็ดแล้ว
โหยนี่อย่างเฮ็ดเลี้ยวบ่ เอาก็เฮ็ดดีแท้ บ่
แม่อันนี้มีส่วน กล้องดี
ถ่ายดูแต่ว่ามัน
จับ เดียว
เจ้าก็เบิ่งก็ข่อยบ่ค่อย
คลิปที่เราเอาลงหันโฆษณาเขาสามตัว
บ่ค่อย
ของแม่นะ
อ๋อ
ที่มันอวยหัวอวยหางมึงหันไปดีนะคือจะขาย 100 200
เนี่ย
ค่ะนี่ล่ะ เดี๋ยวสิไปเอาเงินน้ำเพิ่นแม่
ของห้างบ่ ไปตลาดค่ะทุกคนไปตลาดแรงนะคะ เขาเพิ่งไปตลาดมาเมื่อกี้ย่างไปกับแมทธิวแล้วเขาก็ไปอีกขี่กับอีแม่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับอีแม่อีกเทื่อนึง
เอาใส่ละแม่ล้อม ไม่ใช่เงินเอิญยายล้อม
<laughs> สงสาร เขา โอ้
ได้ยังกินแรง
<laughs> เสร็จแล้วค่ะ
เป็นระบอก
อันนี้ผัดหมูผัดเผ็ดซี่โครงหมู แล้วก็อันนี้เป็นต้มยำปลาคอใหญ่ มีไข่พร้อมนะคะ
ว้าว
กินกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะทำคนเดียวนะคะทำประมาณ2 ชั่วโมงไม่รีบ <laughs> นี่ อุ๊ย มีขวดสีเขียวๆด้วย
You want to see my city? <laughs> Lot going on there.
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จบมื้อนึงของเฮาแล้วเด้อค่ะเด้อกะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้เด้อค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกาลแหน่เด้อขออภัยในความหัวยุ่งเหยิงด้วยนะคะทุกคนเฮ็ดแนวกินเป็น2 ชั่วโมงแล้วก็ล้างถ้วยอ๋อ ไปนอนก่อนโอ้ยไปอาบน้ำนอนก่อน บ๊ายบาย